วิธีต่ออายุแบบโบราณ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยาน วัดท่าซุง การต่ออายุก็ต้องทำให้มันถูก ถ้าทำไม่ถูกแล้วก็เสียเงินเปล่า ถ้าบังเอิญเป็นอายุไขต่อเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จผล เพราะเชื้อไฟเดิมดับ หมดบุญบารมีที่ทำมา การหมดบุญบารมีนั้น แม้นอายุไขก็ไม่แน่ บางคนเป็นเด็กก็หมดอายุไข บางคนก็เป็นหนุ่มเป็นสาว บางคนก็วัยกลางคน บางคนก็ถึงวัยแก่อายุไขนี้ไม่แน่นอนนัก คำว่าอายุไขนี้ หมายความว่า ก่อนที่จะเกิด กฎของกรรมดีหรือกรรมชั่วกำหนดชีวิตให้มาเท่าไหร่ ถ้ากำหนดชีวิตมา ยี่สิบ ปี ก็ต้องแค่ ยี่สิบ ปี สิบ ปีก็ต้องแค่ สิบ ปี สาม วันก็ต้องแค่ สาม วัน นี้เป็นอายุไขต่อไม่ได้ ถ้าตายก่อนนั้นเขาเรียกว่า อุปฆาตกรรม หรือ อากาละมรณะ อย่างนี้ต่อได้ และถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จะต่ออายุแบบนี้ ก็ต้องเสียทุกวันก็หมดเรื่องกัน วิธีต่อทุกวันก็หมายความว่า ให้ทุกท่านมีความเคารพในพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อย่างจริงจัง และก็ต้องเว้นจากกรรมที่เป็นปาณาติบาต และถ้ามีเวลาเดินผ่านไป มีใครเขาหาปลาหาเต่าที่เขาจะฆ่ามันให้ตาย ก็ออกสตังค์ซื้อ พอกำลังที่เราจะซื้อได้ แล้วก็นำไปปล่อยในที่ที่ปลอดภัย ไม่ใช่ปล่อยในหม้อข้าว หม้อแกงของเรานะ ไปปล่อยในสถานที่ที่เธอจะมีความสุข ในแม่น้ำก็ได้ ห้วยหนองคลองบึงก็ได้ ปล่อยให้เธอรอดชีวิต ตามโบราณอาจารย์ ท่านสอนไว้อย่างนี้นะ ว่า วิธีต่ออายุใหญ่ คือ ถึงปีหนึ่งถ้าเป็นวันเกิด หรือเป็นวันสำคัญของเรา วันไหนก็ได้ ทำกับข้าว ทำอาหารพิเศษตามที่เราพอใจ เท่าที่ทุนจะพึงมี จัดการใส่บาตรแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา แล้วก็ถ้าหากว่ามีสตังก็สร้างพระพุทธรูปสักหนึ่งองค์ พระพุทธรูปนี้จะเป็นพระดินเหนียวก็ได้ พระปูนซีเมนต์ก็ได้ เป็นปูนปลาสเตอร์ก็ได้ หรือพระโลหะก็ได้ ไม่จำกัด เพราะเป็นรูปพระแล้วมีอานิสงส์เสมอกัน แต่ต้องมีหน้าตักไม่น้อยกว่าสี่นิ้ว ถวายไว้เป็นสมบัติของสงฆ์ หลังจากนั้นก็เอาสัตว์ที่พึงจะถูกฆ่า อย่างที่เขานำเอามาขาย เพื่อแกงหรือที่เขาทอดแหสุ่มปลาได้ ถ้ามีสตังก็ไปซื้อเขาสักสองตัว ตามกำลังแล้วปล่อยไป แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและเทวดาผู้รักษาชีวิต ท่านบอกว่าถ้าทำอย่างนี้เป็นนิจ คำว่า อุปฆาตกรรม คือกรรมที่เขามาริดรอนก่อนอายุไขก็ดี และอากาละมรณะ การที่จะตายก่อนอายุไขก็ดี จะไม่มีสำหรับผู้ที่ทำแบบนี้ แต่ทว่าถ้ากรรมอย่างนี้ เข้ามาถึงแค่ป่วยไม่มาก ก็เป็นของธรรมดา